ดูเล็กๆนี่
โอ้ขุดรูนี้ดีกว่า
เกือบ นี่นี่เกือบเท่าแขนนี่
เฮ้ยอยู่ว่ะตัวนี้อยู่ว่ะ
ครับดูทีมงานครับ
เลิกบ่เป็นหยังให้มันเลิกกว่านี้ก็ได้ ดินแบบนี้แหละมักขนาดเลยมันบ่ได้อยู่เลิกขึ้นถึงขนาดนั้นตัวหนึ่ง
เอาละเอาละ
เรื่องมาท่านเห็น
กำลังใจล้วนๆครับนี่
โอ้ไปไปเลย
อันนี้เป็นบวกที่สองครับ
ขุดเอียนจะได้ขุดบ่ใหญ่พอหน่อยมันสิหูจะได้ แทงแทงดิล่ะ ว่ากูบอกว่าแทงเออ
ยกมายกมา
ของแท้เลยไปเบิ่งอ่ะ
จับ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 เลยจับเลย
อาจจะเป็นตัวใหม่ ไงตัวนี้ไงนั่นเห็นบ่เออเขาแทงข้างหลังนี่
เออตัวที่สองครับ
ไง
โอ้ตัวที่สอง
บ่แม่นตัวนั้นอีกว่ะ
บ่แม่นตัวนี้
นี่ครับ ได้สองโตแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัวที่สามครับโอ้โน่
ว้าว
บ่หลุดจะมึงอยู่มือข่อยเลยนะ
โอ้บิดแห้งเลย มาแทงเล่นๆครับถือเสย
เอาหนึ่งสอง
เออ
เอา ขาดไปแล้วไปแล้วถอยมาไปตึงขึ้นไป
เออ ได้อีกตัวครับ เบียร์เออ ได้อีกตัวครับโอ้โคตรหมานครับวันนี้อ่ะครับโอ้โหฝีมือครับฝีมือ
ยกสิเลย
ข้าวได้เลยข้าวได้เลยว่าผู้ใดเหยียบ
ใครไหนเนี่ยใคร
จังหวะจะเดินตรงนี้เด้อ
มันตายแล้วนี่เด้
ตัวหนึ่งเบียเบีย
อู้เปื่อยแล้วกินได้กินได้เอาออกเลย
ยัง
แต่ว่าผมทำเองนี่เปิดแล่นเปิดแล่นนี้
ใหญ่ครับ
เฮ้ยเนื้อมันเปื่อยแรง
เฮ้ยเอียน
สุดยอดครับ
น่ากลัวเลยอ่ะ
อ๋อ
เออมึงบลุด
อายก
ไปเด้อเด้อนี่
เอาขอคำอร่อยหน่อยนะ
ย่อยเบี้ยถึงเยอะๆมันนี่
เออ อ้าม นี่
ไปครับสุดยอดครับนี่
อ้าว
ไปไป
เอ้ยโตไหมโตแขนไม่มีแต่โตทอแขนเนี่ย
อย่าคายออกเด้อกูว่าแล้ว
ครับคือมันอร่อยครับ
เหลืออยู่
ไอไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับ
แค่ไม่ต้องล้างจาน
อื
จะบูสด
นี่หูเอียนแท้เห็นบ่นี่นี่
เออขอยก็ว่าหูเอียนและขอยบ่ได้ว่าหูเลยล่ะ
นี่หูเอียนนะ
มาแทงปลาไหลกันครับ
นี่ดิโอ้มีคนแท่งเหรอตัว
มีหรอก
โอ้
ไม่รู้ว่าจะมีสักแต้มหรือเปล่าครับ พาเด็กๆมา
อู้อันนี้โล่งพูด
อ๋อ
คุณนะ
วันนี้มีอยู่สองสามหูครับ ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่า
อยู่ข้างล่างจริงด้วย
รอลุ้นกันครับ เบิ่งนิดหน่อยถ้าคุณครับ แรกผ่านไปครับไม่ได้เลย เดี๋ยวมาบวกบวกสองครับ
ไม่ไหนมาเอาปืนดีว่ะนี่
ไหน อากะ ปีที่แรกข่อยบ่เอาเด้
บอก
ผมมาเห็นไว้สองหูครับบางนี้ครับ
นี่รูหนึ่งนี่
นี่รูรูเล็กๆนี่
โอ้ขุดรูนี้ดีกว่า
นี่นี่เกือบเท่าแขนนี่
เฮ้ยอยู่ว่ะตัวนี้อยู่ว่ะ
รูนี้อยู่
นี่
รูนี้อยู่นี่ก็อยู่
นี่ครับหูเบียร์เลยครับนี่
ค่อยๆแทงไปเรื่อยๆแทงไปเรื่อยมันลึกบ่เป็นหยัง
ครับดูทีมงานครับ
ลึกบ่เป็นหยังให้มันลึกกว่านี้ก็ได้ ดินแบบนี้แหละมักขนาดเลยมันบ่ได้อยู่ลึกขึ้นถึงขนาดนั้น
เอาเบิ้งสามสามท่านนี่จะมีใครได้สักคนไหม
ได้แล้วตัวหนึ่งนี่
ใช่ไหม
น่าจะได้นะ
ไว้ก็โหเท่
เอามาลุ้นกันครับ
คือตัวหนึ่งว่ะ
อาจุก
ถ้าบ่ตกก็ถึงไม่แล้ววะกลางเนี่ย
มาลุ้นกันเลยครับ
คนใหม่
น่าสิได้ตัวหนึ่ง
เอาละเอาละ
เรื่องมาท่าน
กำลังใจล้วนๆครับนี่
โอ้ไม่อะไรไม่
โอ้ยหยาบ
โอ้โหกลางใหม่เลย
ข้าวเสือวัวพี่
ไม่ไม่โอเค
ผ่านครับตัวนี้ผ่าน มาลุ้นกันกับทีมงานครับ เด็กๆก็มาให้กำลังใจครับ
อะไรแบบนี้นี่นี่นี่
ฮะนี่นี่ไหนแทงที่ล่ะ แทง
เอาบะเมนอีหยังวะมื่น
เอา
แทงที่ล่ะ เอียนตี
อีหยังวะบะเมน โอ้เอาใหม่
ครับก็รอ ลุ้นกับทีมงานครับว่าจะมีแต้ม พอเป็นกับข้าวได้หรือเปล่าครับ
หนักว่าเลย
จ้าวะ
เอาไหม
แทงอะไรเลย
แทงรวด
แทงเลยแทงเลยแทงเลย
อยู่ข้างล่างเลยนี่อยู่หูนี่ทำไมอยู่นี่
ทีมงานบอกว่าอยู่ข้างล่างครับ เราลุ้นกันครับ
นี่แหละ
หรือแม่นทนน้ำแล่แล้ว
เลี้ยงเหรอพี่อยากได้ไม่ใช่
เราลุ้นกับทีมงานครับ
บ่แมนดิว่าจะแมน
มันถึงโต้ก่อนนี่ไหม
นี่มันถือกึกกึกก่อน
เห็นไหมน้องตัวไหนกันปลาเค็ง
ไม่ใช่
โอ้ไม่หลายถูกป่ะ
มันบ่แมน
ถึงโต้ก่อนนี่ไม่ถึงมันอ่ะ
ดูลูกมันหลัง
อาจารย์ใหญ่ครับ
อู้บึงเนี่ยมึงดูมันไหม เห็นไหมน่ะดิดด้วยมือน่ะ
นี่นู่นน่ะโยกอยู่แล้วนั่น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 
พยายามโยกมันมันอยู่ไกล
น้ำโยกครับ
เดี๋ยวมันออกผูงอกนั่นแหละอู้มันโตเว้ย
แทงไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย ไล่ไปเรื่อย
อันนี้เป็นบวกที่สองครับ
แข่งไม่ได้ดีกว่า
พอได้เป็นกับข่าวบ่ดอ เบิ่งลูกหลานกันหลายครับ ครับบ่ได้กับข่าวกินเกลือเด้อหมูสู
บัวเลย
ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า
ขาอ่อยเลยขาเอ้ยขาอ่อนเลยวะ
เน่าแล้วครับท่านผู้ชม
โดนโดน ขุดได้ดีกว่าบ่ต้องแท่งวะ มานะพี่เอง
ห้างกับแทงแล้วตรงนี้นี่
พี่เองมาขันเมยมาพี่เอง ขุดเอียนจะได้ขุดบ่ใหญ่พอหน่อยมันสิหูจะได้ เสียมกัน
ครับโจตามแล้วครับ
โอ้ ได้จับก่อนจับก่อน จับมังกรแล้วค่อยแท่ง
หัวถือหัวเลยตัวนี้
มาถูกมา
จับมังกรแล้วค่อยแท่ง
โอ้แน่นอนครับวะ
จับมังกร
ถือหัวเลย
แท่งแท่ง
บิ๊กบ่
กดยัง
แท่งทองแท่ง
พอแล้วพอแล้ว
บิ๊กบ่
แท่งแท่งที่ละแท่งมันมันสิหลุดเลย แท่งหามองหัวแท่งล่ะยูซื้อยูซื้อ
อู้แน่นอนดีวะ
แท่งแท่งที่ล่ะ โอ้กูบอกว่าแท่งนั้นมันสิหลุดได้
แท่งมาเลย
กูดังแกรดแล้วได้
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ได้แล้วครับได้แล้ว
ถ่ายรูปทุกลูกถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มาเด้อควานอาอาดางตัวเอง
ไม่ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่ะมามามาค่อยยกค่อยยกลูกค่อยยก
จับเอาเยอะๆทั้งทั้งเล็กกันเด้อ
ยกได้ใหญ่รุดเด้อใหญ่รุดเด้อ
ต้องให้ถึงมือต้องให้ต้องให้ถึงมือ
กัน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 
นี่แหละของแท้เอ้ย
ต้องให้ถึง
เออโคตรใหญ่
มามามา
ยกมายกมายกมา
ยกมา
ยกขึ้นมา ไม่ดี
ถ้าว่ามีหอยแท่งคือของเฮาถ้าบ่แมนบ่มีหอยแท่งบ่แมนของเฮาเออ
ยกมายกมา
ของแท้เลยไปเบิ่งมา
จับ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 เลยจับเลย
อาจจะเป็นตัวใหม่ จับไป
เออ
จับไป
อือหือใหญ่จัด
ว่านี่โดนหัวตัว
แน่นอนดีวะ
มีหอยแท่งบ่
ตัวนี้ดู
ถ้าเบิ่งมีหอยแท่ง
หางขาดหางขาดหางขาด
เออ โดนหัวเลยเด้
ไม่ไม่ไม่ถ้ามีหอยแท่งก็ทิ่มเลย
เอาทิ่มไว้สองอันน่ะ
ทิ่มเลยสองอันน่ะไหนไอ้ห้อยย้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ให้พอก่อน
เห็นเลยเห็นเลย
รู้อยู่ตามเหล็กไปเลย คือไปทิ่มก่อนเลย
อย่ามาลุ้นด้วย
บอกว่าทิ่มตั้มเด็กหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวกล้วยเห็นโต้จังควัน
บิดแล้วบิดแล้วบิดแล้ว เอาเอาเอาแหลมแทงเลย
แหลมแหลมแหลมแล้วเอาแหลมตัวจับของแหลมแท่งที่ล่ะแหลมมึงไหนแท่งไหนเออ
เอาเอาเอา แทงไล่ตามเลย
ย้อยแทงไล่เลยแทงไล่เลย แล้วมันจะโดนสองอันสามอันเลย
อยู่คิงนิ่งเลยแล้ว
เออแทงไปเลย
เอาไป นั่นมันบิดอยู่น่ะ หรือมือมึงบอก
เอานี่
ร้อย
เอาไป เออลูกเยอะวะ
ไอ้ถักเราเอง
บ่เต้าลือกุยลือโมบ่ทาเต้าเด้อ
เออถูกแล้วถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วค่อยยกมาพร้อมกัน
เดี๋ยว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 ไกลไกลก่อนไกลก่อน
เออไกลก่อน
เดี๋ยวดิออกมา
ไกลก่อน
ได้อีกแล้วครับท่าน
แล้วมันจะถูกในกี่แผลดูดูตัวมีเออใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่เลย
เบี้ยเลย
โอ้ของเฮาใหญ่เด้อ
ช่วยช่วยหัวว่ะ
โอ้โหเว้ย
ฮะถึงวะ
เออ โดนหัวว่ะ
เจ็บบ่ใหญ่
ไม่ค่อยไง
อะทอย
เดี๋ยวกูจับยังไม่ได้ ฝั่งเอจับได้
ไหน
ฝั่งนู้นแหละ ฝั่งนี้จับไม่ได้แค่แผลแผลแผลเอง
ไอ้ที่เก่งเอาอันนี้มาแท่งตัวนี้เนี่ยตัวนี้ใหญ่
เล็กเล็กอยู่ไสมี
นี่หรือเปล่า
เล็กเล็กเออถึกแล้วถึกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเจ้าจะพึ่งอันนี้ไหม
เล็กเล็กเล็ก เล็กแล้วเล็กเล็ก
ไอเอาตัวนี้ก่อนข้างบนน่ะ
ไม่ใช่ตัวเดียวกันหรือเยอะ
บอแมนตัวเดียวกันดอกบอแมน
แมนนะ
ฮะ
แมน
เอาเอาเอาถอดได้ก็ถือว่าเก่ง
อุ้ยไปไปทำ อายุจะจับจับจับแหลมไว้ก่อนจับแหลมไว้ก่อน
เอา
อ่าอ่า
เอาใช้เล็ก
อย่าอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่ง
ไม่ไม่
ที่เก่งเนี่ย
ไม่กูจับทั้งหมดแล้ว
เล็กที่เก่งเนี่ย
พอแล้วป่ะ
เออกูจับทั้งหมดแล้วนี่ผม
อยู่นั่นแหละ
โอ้แมนแมนแมน
เออ
เออแมนเอาเอาแมนดึงเอาดึงไป
แมนเอา จับไว้บอย
เจ้าถอดไป
โอเคเอาดึงอ่ะโอเคแมน แมนนะเอาไปหมดเลยบ่ใหญ่จะได้ใหญ่จนเออ
เดี๋ยวนะ
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่นั่นเห็นบ่เออเขาแท่งข้างหลังนี่
เออตัวที่สองครับ
เอ้ ย
ไง
เอ้ยมึง
โอ้ตัวที่สอง
บ่แมนตัวนั้นอีกว่ะ
บ่แม่นสินี่
ไม่ใช่ว่ะ
ใส่ตัวนั้นมาแม่นเขาปล่อยทิ้งแล้วบ่
ออกอย่างไงเลยครับ ได้สองโตแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งตรงๆลูกตั้งตรงๆเออ
เนี่ยทำไมมันม้วนมาอย่างนี้ เหมือนงูเลย
เสร็จแล้ว มีแต่เปลือกหอยด้วยวะ
ตัวถือเลยกับผม
อืม เดี๋ยวก่อน
อุ้ยดินแล้ว
ฮะ
บิดแล้วบิดแล้ว
เดี๋ยว
บิดแล้วบิดแล้ว
ดีใจไว้ใจไว้ใจไว้
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เอาแหลมมาเอาแหลมมาเร็ว
บิดแล้วบิดแล้ว
แทงเลย
โอ้อยู่สูงกว่านี้เลยนะ
ไปเลยแทงบึ๊บเลย
แน่นอนเว้ยอาเก่งเนี่ย
ตอนที่นึงตัวนี้
อุ้ยขาดบ่
อย่าบอกว่าขาดแทงไปเลยเห็นมันแทงไปเลยไหม
อ่ะเยอะจบ
อายุจก
เรื่องจกง่ายเลยเฮา เฮามักจกเลย ฮะ เดี๋ยวเอาออก
ถือของไหน
ทิ้งก่อน
ไม่รู้ครับว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ครับแต่เหมือนท่าทางจะบิดแรงครับ โอ้โห ใหญ่ปะโอ้บ่ใหญ่ปานไหนวะ
ดึง
บ่ใหญ่ใหญ่
อ่ะ ตัวที่สามครับโอ้ โน่
บ่หลุดถ้ามึงอยู่มือข่อยเลยนะ
โอ้
เฮ้ยน้อยบ่นั่นอือ
จะใช่หรือเปล่าครับอ่ะ
เว้ยร้านไส้ปูนี่ มาหาเหรอ
โอ้โหมันเลย
หาอยู่หากินนะปูเอ้ย
เบิ้งหุ่นมันก็ฉลางบุดิ
ผมคิดว่าใช่อยู่นะ อย่ามาหางบัวเลยเว้ย
บ่เย็นเลยวะบ่มีน้ำแข็ง
ไม่โจ้เงาเว้ย
เอา คนสั่นเนาะเคยเห็นไหมเงาตัว
อยู่อยู่แถวนี้เด้อ
แมน ใช่สุดเทือมันคืออยู่ช่วงนั้นน่ะช่วงช่วงโต
หอยบิดอยู่เถอะ
อยู่จุ่ม
บิดหักบัวบ่
บ่บ่ว่ามันนั่นแหละมันเลย
เดี๋ยวดูงานมันก่อน
มันแหละที่จะได้ไปตัวนี้
เมียนมาเพื่อน
เดี๋ยว
แมน
ฮะ
บ่
ไม่ยัง
ดึงออกไป
หักบัว ว่าผักเอ้ย ไม่ใช่ครับ น่าจะมีอีกตัวครับ บิดแห้งๆเลย เร็วช่วยเร็ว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  ใหญ่ครับใหญ่
เดี๋ยว
นี่นี่เสียบเสียบเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือเข้ามี
เสียบได้เสียบได้เอา เสียบเอาเสียบเสียบเสียบเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ แทงวะแทงได้ยัง
เออถือละ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอขาดขาดขาด
บ่ขาด
อย่าแทงลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วอ่ะ
เอินถือได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลวก
อ่ะ
อู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกำ
ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเอง
เลยกำเลย
เออเอา
กำเลย นี่หัวมันจะพี่อ่ะ
สามแล้วสามได้แล้ว
ยกไปจังสอง
เอา หนึ่งสอง
ยกไปจังสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยได้มาแล้ว เอา
นะครับ
ส่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เอามาขึ้นมาแล้วนี่
มาแทงเล่นๆครับถือเสย
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยว
เอา ขาดไปแล้วไปแล้วถอยมา
ไป
ดึงขึ้นมา
เออ ได้อีกตัวครับ
งานนี้มันสื่อแท่งหาง
บาบาบ
ใหญ่ดูตัวนี้
โอ้เบียดู
เบียว่ะ
ดุนดุนตา
นี่ดิมันมีมันมีที่ห้อยแทงอยู่มั้ง
หอยเอียมันบิดขาดไหม
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
บ่มี
เออ
เอ้ยเคยหน่อยบ่ตัวนี้
บ่มีเลยนี่
มันไม่มีบิดขาดมีแต่คู่กันอะไร
เออ ฝีมือครับฝีมือ เร็วเร็วเสียบเสียบเสียบเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
นั่นแหละตามตามตามแหลมเขาเลย
เออนี่
นี่ คนมานเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาจับก่อน
เบียร์เออ ได้อีกตัวครับโอ้โคตรหมานครับวันนี้อ่ะ โอ้ แหลมไฟแล้วเนาะ สุดยอดครับ ไข่ไข่ไข่
ไข่ไข่เอ้ย
หืม
อันนี้เท่ออกเลย
ได้บรรยากาศครับวันนี้มาแทงปลาไหลครับ
ออกเลย
มันบ่ทันตายเรื่องเรื่อง
อันนี้เอาไป ตั้งไว้ห้อยไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ลูก
อ่ะ
ห้อยเพื่อล้าง
ได้มีแต่ตัวเล็กๆครับ
ล้างน้ำ
แจ็คตัวปะ
ผมว่ามีตัวใหญ่หกตัว
ห้า
มีแต่เอ็นไหม
ห้าตัว
บ่หาดอก
ห้า
สามเออหาโต
โอ้ย
ครับโอ้โหฝีมือครับฝีมือ
ตัวมากที่สุด
ยกไปเลยถ้ายกอะสุดเร็ววะ
ไม
หือ่
จะให้
เยอะ
มะนาวไปไป
ไปหา
นะอุ่นไปเรื่อย
เอามะนาว
มะนาวไม่ได้มะนาวไม่กิน
แม่ไข่ครับมีแต่แม่ไข่เลยมีแต่แม่ไข่เลยอุ้ย
มะนาวเทปึ๊บมันออกขมลูกมันจะขมเลย
เอออย่าเดินตรงนี้เด้อ
เนื้อมะนาวกับปลาไหลจะขม
ข้าวนี่น่ะข้าว
หืม
ใครใส่เนี่ยใคร
ได้นั่นน่ะ
ว่าผู้ใดเหยียบ
จังหวะอย่าเดินตรงนี้เด้อ
หมอ
บนแลบลงมาดันเบิดเลยเด้
ข้าวได้ลูกข้าว ไหลหมอ
เอ๊ะดู
บ่ได้กินเขาได้น่ะ
ไป
วันนี้โคตรหมานครับ
ตู้ยีปุ๊บตรง
ว่าตวงตวง
ขอบคุณเจ้าของสารด้วยครับ
ปลาเอียน
เฮ้ย เขาเรียกจวง
ไม่ใช่เอียน
ปลาเอียน
เขาเรียกอันตวง
ปลาเอียนได้ยังไงเยอะ
ปลา
ห้าตัวครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ปลา เอ่อ
หืม
ปลาไหลเอียนสมอลเล่
มีแต่ตัวใหญ่ครับ
หมอเรียกมันตายตัวลูกนั้น
ไม่รู้ มันก็ตายแล้วมันอยู่ในหม้อ เรามันตายแล้วนี่เด้
ตัวหนึ่งเบี้ยเบี้ย
อู้เปื่อยแล้วกินได้กินได้เอาเลย
ยัง
กับทีมงานมาตรฐานครับ วันนี้
เขาเรียกทีม
ไม่ให้ไปป่าครับบอกว่าเด็กขอวันหนึ่งครับ
เขาเรียกทีมงานปะปะ เขาเรียกทีมงานปะปะ
อร่อยโคตรยากระดุนอะดู
มืออีก
โอ้โหอย่างสวยครับ
รถติดตามไหม
เนี่ยชั้นหนึ่งแบบเนี้ยสวยนี่นี่นี่เมื่อกี้มันเร็วเกิน
ฉลาดมาก
อันนี้อีกรอบหนึ่งครับสุกไปแล้วครับ
พี่จันไม่ชอบหัวลูกชิ้นนะพี่จัน
สุกไปแล้วครับนี่
คนเดียว
ก็หัวโล้นเหมือนกันนะ
เด็กๆก็รอกินข้าวกันอยู่ครับ
ไม่ก็หัวลูกชิ้นนะพี่จันต่อยมันเลยพี่จันต่อยมันเลย
นี่ลูกชิ้นปลา
เตรียมที่ยกขึ้น
นั่นลูกชิ้น
พุธนี้น่าจะเป็นพุธสุดท้ายสำหรับพวกเด็กๆนะครับพุธหน้าจะเข้าป่าหาเห็ดครับ
อุ้ยน้ำหล่น
ร่ามันอ่ะ โอ้ใส่เป๊บเดียวนั่นเลยตัวนี้นะ
เข้มบ่เฮาอ่ะขาดเข้ม
โอ้ยบอกอาจเข้มดอก พอดีพอดีเลย
อยากเห็นแต่คนที่ทำนี่วิ่งไหนทำ แต่ว่าผมทำเองนี่แล่นเปิดแล่นนี้
อ้าวพร้อม
เลย
อ่ะอ่ะรอดมาทางขยับพี่แล้วก็ขยับพี่
ลูกหลานเรากิน
ไปวะ
เลย
อย่าไปอย่า
ไอ้สองลุยสีขยับมาหน่อยเออมันต้องให้พูดแบบนี้ อ่า
ดูกระตู้เลย
เลย
ต้อง
จะตก
ตัวเลยนี่
ตาย
ดูของใหญ่ครับ
เนื้อมันเปื่อยแรง
เอียน
สุดยอดครับ
น่ากลัวเลยอ่ะ
ไปดูหน้าเด็กๆเด็กๆยิ้มเลย
ใส่ปีตัวนึงใส่ปีเดี๋ยวแป๊บนึง
ติด คม
เออนั่นละเอ
โอ้ย
หมูก็
อมึงกินให้หมดเด้อ
หมู
เอาแต่กลางให้เล็กหน่อยเด้อเฮา
อุ้ยทำไมเนื้อ
ข้าวเลย
หมดค่อยเอาไหม
อ๋อ
มึงเลย
อายก
ไปเด้อเด้อนี่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ เอายกยกหางหน่อยยกหางหน่อยยกหางหน่อย อ้าวลุยอ่าอร่อยอร่อยทุกคนครับ
ใส่ไม่ได้พี่
มันหล่นกระดกของเออ
เอาตังโมปีโต
ไหนเผื่อเด็กมันไม่กินเลยเดี๋ยวมันกินอยู่เลยเลยมันไม่ได้
อ้าว
ว่าขมอด
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้
เจ้าเฮ้ยฮะขมอดเมียมเซนเตอร์ขมอด
ไอ้ไอ้ของผมมันอย่าทิ้งนะ
ดีมันเด็ก
เอาขอคำอร่อยหน่อย
ย่อยเวียถึงเยอะ
เออ อ้าม นี่ครับผ่านมาเอา
โอ้โห ปลาไหลครับพี่น้องปลาไหล
สุดยอดเลยครับ
ไปหาหมองไหนได้ซ้ำนี่ปลาไหลเหมือนมันคือใส่ปีกันกูแทะ โอ้ย
เอาไปจัดบ้างหมูครับ
แซ่บเลยครับนี่ นี่นะครับที่ว่าเดือนที่แล้วที่ว่าอันนี้กันเลยครับ
ปลาไหลมือนี่เด้อพี่น้อง
นี่ผมติดใจเลยมาใหม่ครับนี่
ปลาไหลปลาไหล
นี่ขอลางานมาใหม่ติดใจนะครับ
ลางานหรือลาออกเอาดีๆลาออกแล้วครับ
ลาออกแล้วครับ อยากกินปลาไหลครับสุดยอดครับนี่
อ้าว
เอ้ยโตไหมโตแขนไม่มีแต่โตทอแขนเนี่ย
อย่าคายออกเด้อกูว่าแล้ว
ห่อนแห้งมาดิ ห่อนแห้ง
มดแซ่บเท่านั้นครับพี่น้อง
เออ
มดแซ่บเท่านั้นครับอร่อยครับ
นี่ปลาไหลมันใหญ่แห้งอีหลีครับพี่น้องเบิ้ง
ปลาไหลละเอียน
ปลาไหลเอียนอันเดียวกันครับ คือมันอร่อยครับ
เหลืออยู่
หือ
ไอ้ปลาไหลเขี้ยวตัน
อ่ะเพื่อนเจ้าก็
ฟังคนใหญ่แล้ว
สดเบิ้งสดเบิ้ง
ตายเลย
เฮ้ย
เอออาย
โชว์ผลงานหน่อย
หัวเด้อหัวเด้อ
สดเลยครับ
ดีนะครับ
อ้าว
หัวปลาหัวเอียนอันเดียวกันเด้อ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
แซ่บร้าน
มีสองวงครับอิ่มไหมครับลูกอิ่มไหมไม่อิ่มก็อิ่มเด้อ
เกือบอิ่ม
อร่อยนะ
เฮ้ยกูเป็นคนเอามา
สองวงครับสองวง
กูเอามา ไม่เอามาผมไม่ขูดหรอกเลย
อะไรให้หุงกะเพรากะเพราอ่ะผมกิน ให้กินข้าวพวกนี้กินแต่เนื้อมั้งนี่ไม่แย่งแต่เนื้อกันมั้งนี่
นี่
เซฟอะเซฟดี เซฟครับเซฟ
จนหยดสุดท้ายครับ
สุดยอดเลยครับ
โอ้โห ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับ
แค่ไม่ต้องล้างจาน
อื้อหือ
จะหูสดเลย
แม่โตกูเบากูเพี้ยนหมดละ
แมน
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
แม่ กูเพี้ยนคือมักโตแต่ว่ากูเพี้ยน
หมดเกลี้ยงครับ อ่าโอเค
ไอเบียร์ไอเบียร์
อย่างน้อยก็ได้อิ่มกันทุกคนครับ
สองคนกล้ากัน
คลิปนี้ก็น่าจะ หมดช่วงปิดเทอมนะครับพุธหน้าจะไปป่านะ อ่าโอเค ไป
แล้วไม่ขอตั้งหรอ
โอ้โหไปไม่ได้